สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะออกมาช่วยคุณแม่นะครับ ขายลอตเตอรี่เนาะนี่ก็เตรียมมาแล้วนะครับ วันนี้รวยนะครับ ก็ฝนตกเนาะลอตเตอรี่คุณแม่ก็เหลือเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขอแบ่งคุณแม่นะครับ มาสักครึ่งนึงนะครับ แล้วก็จะเดินเลาะขายช่วยคุณแม่ที่ตลาดลาวนะครับ ที่ตลาดไทยลาวนะครับ โอ้ตลาดเป็นเริ่มไหม้เลยนะเนี่ยตอนนี้ก็เกือบสิบเอ็ดโมงเลยครับ ตอนนี้ก็สิบโมง อ่าสี่สิบนาทีนะครับเบิ่งเด้อว่าผมมีซอยแม่ขายเบิร์ดบอนะครับ เนี่ยแม่แม่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ครับท่านปั่นจักรยานนะครับ อ่า สวัสดีครับแม่เหลือกี่ใบเนาะ
พอดี นี่แม่แม่เพิ่งมานี่ดูสิโอ้รางวัลที่หนึ่งอะเต็มแผงแม่เลย
เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> แล้วมันไม่มีอ่ะ
มันจะไม่มีรัฐบาลบอกว่า ฉลากทุกใบมีรางวัล
อ่ามีรางวัลแต่มีโอกาสเนาะมีโอกาสอ่ามีโอกาส
ใช่มีมีรางวัล แม่ไม่ได้พูดผิดนะ
อ่ามีโอกาส <laughs> มีโอกาสลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับ
จริง คุณไม่เปิดทางให้โชคลาภโชคลาภจะมาไม่ได้นะเอ้ยถามแม่แม่ก็พูดนะ
อ่า <laughs> โอเค
ได้เชิญดูได้
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็จะขอเออ แบ่งจากคุณแม่ไปแล้วก็ไปช่วยท่านขายผมจะเดินล้อขายนะครับ
โอเค
<laughs> ลองเลือกดูนะครับ
เลขเราก็งามเลย นั่นน่ะนี่แต่ตัวสวยๆใดๆ
อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวผมอ่าแพ็คแม็กลอตเตอรี่ลงแผงก่อนนะครับผมจะใช้แผงนี้นะครับ นี่นะครับที่เอามานะครับนี่เป็นแผงนี้เลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับให้กำลังใจด้วยเด้อนะครับนะแล้วก็ฝากติดตามสนับสนุนคลิปเต็มด้วยนะครับที่แอปแดงนะครับก็ตอนนี้ผมก็ ยังไม่ค่อยมีรายได้นะครับเนาะรายได้ก็มันยังแบบ ต้องอาศัยรายได้ทางนั้นก่อนนะครับให้แบบมีรายได้ขึ้นมาเราจะได้แบบเอารายได้เนี่ยไปช่วยเหลือสังคมต่อนะครับแล้วก็เอาไปซื้อซื้อเฟืองซื้อหยังให้งัวพร้อม <laughs> นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่คอยติดตามนะครับขอบคุณไอ้ประธานหางหลายๆเรื่องที่สร้างเพจให้ให้ผมนะครับแล้วก็ให้ทีมงานเราเนี่ยเราให้ทีมงานเราดูแลเพจให้พร้อมสร้างเพจให้พร้อมคิดซื้อเพจให้พร้อมนะครับขอบคุณไอ้ประธานหางหลายๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ